เอาถุงตีนนี่นั่นใส่แล้วเอาไปซักบ่ท่าเอามักไว้กันในซาถ้ามักกันไปมันจะเหม็นเหมือนห้าเอามักในซาเอาขนไปซักหน้าฝนซักแล้วก็เอาไปอบบะหมิ่นเหมือนศพบะหมิ่นตังบะหมิ่นไอหยังบะหมิ่นสังคังมันมีพลังแม่นแต่ก็เจ้าถ้ามันห้องยากห้องเย็นจะอันเป็นล่ำเป็นเหลือบาถ้าห้องมันแล้วปู่จานเฮยอู้บ่ได้เอาดีกว่าเนอะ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 ทำงานครับอันนี้ยังมาแกะอยากแกะตุกแต่ว่าเฮาถ้าเฮาใส่ตั้งนี้ไปเฮาจะใส่ได้ก็ลองพอเหรอถ้ามันใส่ได้เฮาก็ใส่กันไปลองพอแหมกำถ้ามันบ่สลัมมันก็ใส่ได้มันจะใส่ได้หยังมันต้องแกะก่อนอู้อย่างละอ่อนบ่ใจคนเฒ่าแกะเจือกนี่มันบ่อยากแต่เล่าแกะออกแกะเข้าแล้วใส่แหมกำโอ้ยเวลาเขาจ้างจ้างซอจ้างปู่จานวัดเนี่ยเขาบดีไปต่อราคาเพิ่นน่ะใส่ซองขึ้นไปนักๆหน่อยมันห้องตุกห้องยากนะปะมันเจธรรมดานะเว้ยใส่สตางค์ขึ้นไปนักๆหน่อยนะสามบาทจะไปใส่ใส่สักห้าสิบหกสิบร้อยหนึ่งเอ็นดูเปิ่นโอ้ขนาดน้องห้องกำเดียวมาได้เนี่ยมานั่งใส่สายเกือบแล้วก็จะแพ็คของเพราะว่าวันพุธนี้บ่ได้ว่างพุธนี้จะไปงาน เทดเอ็ก เทดเอ็ก มันเป็นแพลตฟอร์มระดับโลกที่เปิ่นมาปีนี้มาจัดที่เจียงไฮ้สร้างแรงบันดาลใจกับคนเจียงไฮ้พวกนี้จัดตีให้แม่ฟ้าหลวงบดีลืมไปพอไปฟังมีหลายคนเนอมีคนหลากหลายที่เปิ้นประสบความสำเร็จและมีความหลากหลายที่เปิ้นเฮือแนวคิดเฮือจิตวิญญาณเฮือสิ่งที่ต้องการเฮือในสิ่งที่บันดี แต่มาวันนี้เฮาบ่ได้ว่างเฮาก็ต้องเอาเกิบมาแปลงมาใส่เพราะวันที่สาวสี่เฮาจะไปที่อยุธยาจื่อว่าอำเภอเสนาเพื่อเล่นคอนเสิร์ต อู้บ่ได้ก็ได้ถ้าอู้จะอ่านมันอิดมันบ่ผิดแต่หาใครอู้ถ้าใครลบหลู่หาก็จะโซ โอ้ย อิดเฮ้ย เหนื่อยท้อแท้บ่ะ อีล่ำเหลือก็อิดล่ำไปกะ อู้บ่ได้ก็เอาแล้วเนาะ เหนื่อยก่อนเหนื่อยเนาะเหนื่อยเนาะ วันนี้ผมก็ ไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดใส่เชือกรองเท้านะครับแล้วก็จะเก็บของนะครับ วันนี้ผมก็จะเก็บของ เพราะว่าผมต้องเก็บตั้งแต่วันนี้นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเก็บพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะเอาผ้าไปซักนะครับซักบ้านที่บ้านนี่แหละครับแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นหน้าฝนนะครับถ้าเราเอาตากไว้เนี่ย แล้วก็เก็บไม่ทันนะครับฝนก็จะตกหำนะครับพอฝนตกหำปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องซักผ้าใหม่นะครับหรือถ้าแดดออกไม่เต็มที่นะครับผ้าก็จะเหม็นอับนะครับ ผมเลือกที่จะไปหยอดเหรียญอบเอาครับสามสิบบาทนี่ หน้าอันโลตัสนางแลนี่ เออ สามสิบบาทหน้าโลตัสนางแลนี่บ่ได้ก็จะไปอบเอาสามสิบบาทที่หน้าโลตัสนางแล เอา นี่